นี่คือนกเหยี่ยวครับผม เขามาหากินปลาครับผม หลายตัวมากครับผม เขาลงมาโฉบ จับปลากินครับ เยอะแยะเต็มไปหมดเลยครับผม นี่คือนกเหยี่ยว ดูสิครับ ดูเขาลงเอาปลาแล้วครับผม